เจ้าบ่ขึ้นดีๆ เฮ็ดไปทั่วแล้วเจ้า
เป็นไงพี่น้อง ที่เห็นคลิปข้างต้นนี่ก็คือ ท่านแจ็คสเปโร่ครับ รถล้มครับ ไปเอาหน่อไม้ครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่า ก็คือผมไปเล่นห้องอ้ายนะครับ ก็คือลงน้ำนี่นะครับผม เล่นบ่โดนก็ท่านแจ็คก็ตามไปครับ ตามไปก็อยากได้หน่อไม้มาแกงไปต้มว่าซั่น ก็เลยเข้าไปหาครับ เข้าไปหาก็หาตามขอบสระขอบห้วยหม่องลงน้ำนะครับ ที่ผมถ่ายลงคลิปสั้นนะครับผม ผมก็เลยบอกว่า เออ หามาเผื่อแด่ว่าซั่น หมอก็เลยหาถุงปุ๋ยไปครับ ไปหา บ่เอาหลายหรอก เอาจักสามสี่หน่อนี่ละ บอกหมอ เอาพอได้แกงว่าซั่น เออ เออ ว่าซั่น บ่ทันโดนซะแล้วครับพี่น้อง โทรมาครับ บอกว่าเอาหน่อไม้ออกมาบ่ไหวครับ ไปเอาซอยแด่ว่าซั่น ผมก็ว่า ป๊าด มันอีหลายปานนั้นบ่ ก็เลยเข้าไปเบิ่งครับ ตามที่เห็นนี่ครับ กอหน่อไม้ครับผม หน่อไม้หลายชนิดครับ เกิดอยู่นำข้างห้วยข้างขอบสระนี่ครับผม ที่เห็นดินแห้งๆ ซะนี่มันก็ขึ้นดีครับ เพราะว่ามันอยู่หม้อน้ำครับผม หน่อไม้ก็ออกดีครับ หน่อน้อยหน่อใหญ่แล้วแต่มักครับ คันเอาไปแกงกันหน่อน้อยๆ ก็แกงแซ่บแล้วครับ หน่อใหญ่ก็ต้มครับ กินกับน้ำพริกกะปิครับ ก็เลยตามเข้าไปครับ ถ่ายก็ทุลักทุเลเลยครับผม กล้องก็สั่นเลยครับ เพราะหมุนเข้าไปครับ บ่ได้ตั้งใจมาหาครับ ก็ว่าสิให้มันหาไปให้หั้นน่ะ ก็เลยพุ้นนะ ไปหามันพุ้นนะครับผม เข้าไปยัง หักกองอะยะไว้เต็มครับ เอาคักเอาแน่ครับ เห็นว่ามันหลายก็ได้ ถุงก็คือบ่แม่นถุงปุ๋ยครับผม ถุงทะเลพี่น้อง คือว่าถุงเจ็ดสีนะ ที่เขาเอิ้นนะ คือว่าผมก็เอิ้นถุงทะเลครับ ถุงก่อสร้างนะ เต็มครับ จนล้นครับ ยัดอย่างเดียว ปานนั้นยังบ่พอครับพี่น้อง หาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ หน่อไม้ก็ หน่อไม้คือหน่อไม้บงหวานนะครับ แล้วก็หน่อไม้เหลืองครับ หน่อไม้ไผ่เหลืองครับ ก็ว่าสิบ่เอาหลายว่าซั่น พอเอาแล้วเอาออกมาบ่ได้มื้อนะ อยู่ในป่าพุ้นนะ มีดก็บ่ได้เอาเข้าไปครับ โอ้โห แม่นถุงปุ๋ยเลยน้อง ถุงทะเลนี่ เบิ่งพี่น้อง สุด เห็นบ่ เห็นหน้าบ่เนี่ย สุดมาหาหน่อไม้ บ่ได้ตั้งใจมาหา คนที่หาหุ่น วัยรุ่นบุรีรัมย์ครับ
โอ้ หลายว่าตะปาม เก็บบ่หมดดอก
โอ้ กะพอเอาไว้มื้อหน้า
พี่ ทางใต้เต็มเลย บ่ได้ลงไปทางใต้
เอาไว้ให้มันยาวเด้
กองเต็มพี่ กองเต็มเลยทางใต้ เรียบร้อย
พี่น้องนี่ เห็นว่านี่
โอ้โห
ไป ไปถ่ายออกหน้าไป โอ้ โอ้ คัก บ่ได้ตั้งใจมาหา
คุณนายท้องน้อย
ออกไปจังได๋นี่ ไป เอาละ โอเค พอ thank you
เอาแต่เสียมไป สิปอกออกมาก็บ่ได้ครับ ยัดใส่ถุงก็พากันลากออกมาครับพี่น้อง ตามคลิปตามภาพที่เห็นนี่ครับ เป็นไงพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อยแอแลครับ เสื้อแขนยาว โส้งขายาวก็บ่ได้ใส่ครับ บ่ได้ตั้งใจมาหาทีแรกอะ อันแจ็คเนี่ยตั้งใจมาหาอยู่ มันใส่มาเต็มสุดรูปแบบเลย มันถุยไปอย่างเดียวครับ โอ้ย กว่าสิเอาออกมาได้ก็เมื่อยแอแลครับพี่น้อง เต็มถุงจนล้น ปานนั้นยังบ่เบิดครับ หลายคักหลายแน่ เห็นว่าหน่อไม้ส่ำนี้ก็หลายเติบครับพี่น้อง เอามาได้แล้วก็ใส่รถหม้อหั้นนะออกไปอะ ตามคลิปที่เห็นนะครับ ทีแรกก็ใส่ข้างหน้าจนล้มซี่ปางงางครับพี่น้อง <laughs> ต่อมาก็เอามาใส่ข้างหลัง ก็เอาเชือกมัด บอกว่าให้เอาใส่รถใหญ่ไปก็บ่เอาไปครับ พอมัดใส่ท้ายรถให้ได้แล้วก็ไปอาลาดครับ ผมก็บ่เอาหลายครับ เอามาสี่หน่อครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้ก็ดีแล้ว
ไปเบิ่งวิธีการแกงกันเลยบัดเนี่ย ได้วัตถุดิบแล้ววะ แกงก็เอาหน่อไม้ครับมาปอกครับผม ปอกแล้วก็ฝาน แล้วก็สับ แล้วแต่ไผอีมัก อีทุบ อีหยังก็ได้ครับ ผมก็สับ สับ ฝานฝานเอาครับ ได้หลายเติบครับ ขนาดสี่หน่อนี่ครับ บ่ฮู้ว่าแจ็คกี้เอาไปเฮ็ดหยังครับ จั่งบักหลาย แต่ผมสี่หน่อนี่ก็เต็มถาดแล้ว พอเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มครับผม ต้มจักน้ำหนึ่งครับ บ่ได้แกงสดๆ ครับ แกงมื้อนี้ก็เครื่องบ่หลายครับ ต้มแล้วแล้วก็ใส่น้ำยานางแกงเลยครับ ข้างหม้อน้ำยานางเลยครับผม ยานางก็บ่เข้มปานใดครับ ซื้อมาแต่ตลาดครับ แล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยเห็ดฟางครับ แล้วก็พริกที่เราตำใส่กับเกลือไว้ครับ แกงแบบง่ายๆ ครับผม เรียบร้อย ปิดฝา รอให้เดือดครับ พอเดือดแล้วเด้ก็เปิดฝาออกมาปรุงครับผม ปรุงก็บ่ต้องปรุงหยังหลายครับ ปรุงก็มีไหชูรสครับ หรือผงนัวครับ ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยปลาร้าครับ ทีเด็ดครับ
เท่านี้นะครับ ปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ แล้วก็ซิมครับ แซ่บบ่แซ่บก็กะเบิ่งเอาครับ ปากไผปากมัน แซ่บ เฮ็ดมื้อนี้แซ่บมื้อนี้ มื้อหน้าว่ากันใหม่บ่หรอก พอได้ที่แล้วก็แซ่บแล้วก็บักคัก แล้วก็ปิดท้ายด้วยก็คือผักครับผม ผักก็คือผักเน่าครับ หรือว่าผักชะอม ผักไอ้ข่านี่ครับ เด็ดเรียบร้อย แล้วก็ลูกโดดครับ ใส่ลงไปครับผม ปิดแก๊สเรียบร้อย พร้อมกินครับพี่น้อง เป็นไงล่ะ ไปเบิ่งการกินกันเลยครับผม พู้นนะ ขนาดแกงบ่เบิดเด้เนี่ย แกงครึ่งเดียวนะครับพี่น้อง นะ แซ่บบักคักครับพี่น้อง ดึงหูก็บ่ออก ไผมาก็บ่เอิ้น พู้นแล้ว คันได้เว้าว่า แกงก็แกงแบบง่ายๆครับ เครื่องก็บ่หลายครับมื้อนี้ เครื่องก็บ่ค่อยครบ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง หาเองมาเมื่อยๆ มาแกงกินแซ่บๆ เดี๋ยวมื้อหน้าว่ากันใหม่ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม่องใดก็ค่อยว่ากัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องหงต้นเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม